หลังการปะทะกันที่เกิดขึ้น ฝ่ายเสือดำ เป็นฝ่ายบุกมาชนะ ขุมกำลังรบของเสือมเหสวนได้อีกครั้ง และครั้งนี้ก็ตามคาด เสือดำได้จัดการกับลูกสมุนของเสือมเหสวนจนราบคาบ บริเวณบ้านเรือนโดยรอบใกล้เคียงกับที่ตั้งชุมโจร ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน เพราะทุกคนต่างก็คิดว่าเป็นกองปราบ และเกรงกลัวอำนาจของเจ้าหน้าที่ แต่ความเป็นจริงแล้วเป็นเสือดำเอง ที่บุกมาปราบชุมเสือมเหสวนจนราบเป็นหน้ากอง ภายในเวลาไม่นานนัก ผ่านการปะทะกันอย่างดุเดือดมาเพียง 20 นาที ลูกน้องของเสือดำ ต่างทยอยขนหีบสมบัติทรัพย์สินมีค่าเงินทองจำนวนมาก เรียงรายออกมาจากฐานที่มั่น ของเสือมเหสวนจนหมดสิ้น มีทั้งเงินทองมหาศาล เสื้อผ้าอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน และข้าวของเครื่องใช้จำนวนมาก กำลังรบของเสือดำที่บาดเจ็บ ถูกปฐมพยาบาลเบื้องต้น แม้จะมีคนเจ็บ ที่ต้องนำตัวกลับไปด้วยความยากลำบาก แต่พรรคพวกของเสือดำ ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความครื้นเครง ที่ครั้งนี้ บุกมาเอาคืนเสือมเหสวนได้จนสำเร็จ และเสือมเหสวนตอนนี้ ก็ถูกจับตัวเป็นเชลยอีกครั้งหนึ่ง ศึกในคราวนี้ เรียกได้ว่าเป็นศึกที่ฝ่ายเสือดำรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่บุกมาพิชิตขุมกำลังรบของศัตรูได้ เพราะชื่อเสียงของเสือมเหสวนในตอนนั้น น้อยคนนักจะกล้าแตะต้อง ไม่มีใครกล้ามาท้าทายอำนาจบารมี ขุมกำลังรบที่เข้มแข็งของเขาได้ แต่เสือดำทำได้ และได้รับชัยชนะอย่างใสสะอาด ลูกน้องของเสือดำทุกคนจึงมีแต่ความชื่นมื่น และด้วยการที่เสือดำบุกมาคราวนี้ มันคงจะทำให้ชื่อเสียงของชุมโจรเสือดำ ขั้นคลามหน้าเกรงขาม ในอิทธิพลของกลุ่มโจรด้วยกันอีกครั้ง คงจะไม่มีชุมโจรกลุ่มไหน ที่เหนือกว่าชุมโจรเสือดำแล้ว ในจังหวัดสุพรรณบุรีและทางภาคกลาง ชายรูปร่างสันทัด มีมาดเข้มขรึมดูทรงสง่า เดินมาหาเสือมเหสวน ที่ถูกลูกน้องของเขาควบคุมตัวไว้อย่างใกล้ชิด ชายฉกรรจ์รูปร่างใหญ่ ถูกมัดไว้กับต้นไม้ ไม่มีโอกาสที่จะหนีไปได้ ร่างกายที่แลดูไม่มีชิ้นดีแต่ก็รู้สึกตัวและรับรู้ ว่าชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขามันคือเสือดำมเหสวน กูเสียใจมาก ที่กูต้องมาหักหาญมึงคราวนี้ แต่มึงมันบีบบังคับกูให้กูต้องทำและกูก็รู้แล้ว ว่าคนอย่างมึงไอ้มเหสวน มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ไม่เหมือนดังที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกัน มเหสวนมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ทุย กูว่ามันคำโกหกพกลมทั้งนั้น เสือดำอยู่ในอารมณ์ของคนได้รับชัยชนะ เขายังพูดสอนเชิงมวยกับอดีตเพื่อนไปอีกว่า มึงมันก็เป็นโจร มีอาชีพเดียวกับกู มึงไม่น่าจะมาหักเหลี่ยมกูเลย มึงก็รู้ หากมีการปะทะกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโจรหน้าไหน มันก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง สิ่งที่มึงทำกับกู มันเจ็บแสบนัก มันเจ็บปวดจนกูเกินจะให้อภัยมึงได้ ขุนโจรกล่าวด้วยเสียงแข็งขึ้นคำหยาบ ต่อหน้าเพื่อนเก่าที่คิดหักล้างกับตน มึงมันคงคิดว่ากูเป็นโจรไม่เอาไหน มึงถึงกล้ามาลองดีเขียนจดหมายไปบอกตำรวจ บอกที่ตั้งของชุมโจรกู กองปราบบุกไปเล่นงานกู จนกูเอาตัวเองแทบไม่รอด มึงจะชดใช้ยังไง ขุนโจรกล่าวอย่างน่าเกรงขาม ดวงตาประกายโลด ทั้งเค้นหัวเราะออกมาต่อหน้าเพื่อน <laughs> แต่โชคยังดีที่กูกับลูกน้อง ตีฝ่าวงล้อมของกองปราบออกมาได้ แต่ถึงยังไงก็ตาม กูก็เสียรังโจรของกู เสียไพร่พลของกู เสียทรัพย์สินไปก็ไม่น้อย มึงมันไม่ต้องสงสัยหรอกมเหสวน กูไม่จำเป็นต้องมาบุกมึงด้วยซ้ำ แต่ทั้งหมดมึงทำตัวเองทั้งนั้น ขุนโจรกล่าวไปด้วยความคับแค้นใจ แต่คอกเสียงคลางแคลงกับเสือมเหสวนไปอีกว่า ในเมื่อมึง มันคิดหักล้างกับกู ทำให้กูต้องเสียทรัพย์สิน เสียกลุ่มกำลังรบของกูไปหลายคน กูก็เลยมาหาคนชดใช้ กับไอ้สิ่งที่กูเสียไป มึงมันคิดหักล้างกับกูก่อน เพราะฉะนั้นมึงก็รู้เอาไว้ ว่ากูเสือดำ มันมีบารมียิ่งใหญ่กว่าชุมเสือของมึงมากมายนะ เกินกว่าที่มึงจะแตะต้องได้ มึงจงจำไว้ เสือมเหสวนร่างกายที่บอบช้ำไปทั้งตัว โดยพิษหมัดพิษศอกจากลูกน้องของเสือดำ ที่บรรเลงทั้งกลองยาวกลองเพล จนบอบช้ำทั้งหน้าทั้งตา แต่ในตาที่ประกายโลด ก็ไม่ลดหย่อนไปแม้แต่นิดเดียว เขาขบกรามจนปนเป็นสันด้วยความโกรธแค้น ไอ้ดำ มันจะมากไปแล้ว เสือมเหสวนกระแทกเสียงตอบโต้กลับ และกล่าวไปอย่างเสือไม่กลัวตายอีกว่า มึงก็เอาสิไอ้ดำ จะเอายังไงกับกูก็เชิญ แต่มึงจงจำไว้ ถ้าหากกูยังไม่ตาย ไม่ว่ามึงจะไปมุดหัวที่ไหน กูจะทำทุกวิถีทาง เพื่อไปจัดการกับมึง เสือดำแทนที่จะโกรธแค้น ที่เสือมเหสวนตอบโต้กลับมาเช่นนั้น แต่ขุนโจรกลับยิ้มรับถอนหายใจออกมาสุดแรง และกล่าวไปอย่างใจเย็นว่า คำพูดแบบเนี้ย มึงมันพูดกับกูมา2 ครั้งแล้ว โอกาสที่มึงจะหาวิธีแก้แค้นกูนั้น กูเกรงว่ามึงจะหาไม่ได้ เสือดำหัวเราะออกมาอย่างหนัก <laughs> ทำไมเด้อเหรอ เพราะกูจะพามึงไปด้วย และถ้าหากมึงยังพูดไม่รู้เรื่อง ไม่แน่ว่าป่าข้างทาง มันอาจจะเป็นหลุมฝังศพมึงก็ได้ กูมีทางเลือกให้มึงเท่านั้น เพราะหากกูไม่สังหารมึงทิ้งซะ วันข้างหน้าไอ้มเหสวนคนนี้ที่ชาวสุพรรณรู้จัก มันก็คงจะตามอาฆาตพยาบาทกูตลอดไป ไอ้เสือดำ เสือมเหสวนกระแทกเสียงเรียกชื่อขุนโจร มึงคิดดูสิไอ้ดำ คิดดูให้ดีๆ มึงต่างหาก ที่ไปลูบผมกูก่อน มึงขนพรรคพวกยกพลบุกงานแต่งกู มีหนำซ้ำ มึงยังทิ้งตัวอีมนเจ้าสาวกูไปอีก นี่แหละเหตุผล ที่กูต้องการจัดการกับมึง ขุนโจรหัวเราะออกมาดังสนั่น และมองไปที่เสือมเหสวน ด้วยแววตาที่เย็นชาและใจเย็น มึงพูดแบบนี้ได้ยังไงวะมเหสวน มึงมันพูดเข้าข้างตัวเองชะมัด มึงมันก็รู้ และไม่ใช่แต่มึงที่รู้ ชาวสุพรรณเขาก็รู้ทั้งนั้น ว่าอีมน มันคบหาดูใจกับกูมานาน ถ้าหากมึงแต่งงานกับอีมน ชาวสุพรรณเขาจะคิดกันยังไง กูคงหมดความเป็นนักเลง เพราะถูกเพื่อนอย่างมึงหักหลัง ชาวบ้านเขาคงคิดว่ากูเป็นโจรกระจอก ขนาดคนรัก ยังถูกเพื่อนตัวเองฆ่าไปแดก เออ กูฝากมึงไว้ก่อนเถอะไอ้ดำ เสือมเหสวนตอบโต้ด้วยความกราดเกรี้ยว แต่เสือดำไม่สนใจคำพูดนั้น เขามองไปที่สมุนบริวาร ที่กำลังยุ่งวุ่นวายกับการเตรียมข้าวของ เมื่อเขาเห็นว่าทุกอย่างพร้อม เขาจึงตะโกนออกมา เผาที่นี่ให้ราบคาบ ทันทีที่พูดจบกลิ่นน้ำมันกราด เหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณนั้น น้ำมันสำหรับใช้จุดตะเกียงถูกเทราดไปจนทั่ว และเพียงพริบตาเดียว ไฟลุกพรึบขึ้นอย่างรวดเร็ว กองโจรของเสือมเหสวน ถูกเปลวเพลิงลุกลามจนวอดวาย ท้องฟ้าที่มีแต่ความมืด บัดนี้สีของมันเปลี่ยนเป็นสีแดง ฝ่ายเสือดำใช้โยโหร้องด้วยชัยชนะ แต่เจ้าของเรือนสามหลังเขาขบกรามไปมาด้วยความโกรธแค้น แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ใช้ได้แต่วาจาตอบโต้กลับขุนโจรเท่านั้น ไอ้ดำ การมาของมึงคราวนี้ กูจะจำไม่มีวันลืม มึงทำให้กูหมดความเป็นโจร แม้แต่ที่อยู่อาศัยกู มึงก็ยังเผาทำลายทิ้ง มึงคิดทรยศเพื่อนไอ้ดำ เสือมเหสวนกระแทกเสียงหนักแน่น ด่าเสือดำด้วยคำพูดหยาบคายไม่ยอมหยุด ใบหน้าบอบช้ำปนทุกข์และโกรธเกรี้ยวสุดขีด มึงลืมคุณคน ไอ้หมาเลี้ยงเสียข้าวสุก เลี้ยงให้ตายมันก็ไม่เชื่อง มันมาแหวนกัดเจ้าของอย่างกู ไอ้คนไม่รู้คุณคน กูเคยช่วยชีวิตมึงแต่มึงลืม พูดแล้วเสียดายน้ำลาย กูน่าจะปล่อยให้มึงตายไป ไม่น่าไปช่วยมึงไว้ ไอ้คนเลว หมามันยังรู้คุณคนกว่ามึง แม้เสือมเหสวนจะต่อว่าต่อคำยังไง แต่เสือดำก็ทำเป็นไม่สนใจ เขาสนใจประกายไฟ ที่กำลังลุกไหม้บ้านหลังใหญ่สามหลัง และลุกลามไปเรื่อยๆอย่างช้าๆเขามองดูมันด้วยรอยยิ้ม ตัวขุนโจรและลูกสมุนพอใจเป็นอย่างยิ่ง ที่หลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว เสือมเหสวน ทำให้ฝ่ายตนต้องอยู่อย่างเสือลำบาก แต่เมื่อมีโอกาสเช่นนี้ และหัวหน้าอย่างเสือดำพอใจและเห็นด้วย ทุกคนจึงมีแต่รอยยิ้มกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ระยะเวลาล่วงเลยมาจนถึงเวลาที่กำหนดแล้ว ปืนในมือขุนโจรเล็งสูดขึ้นเบื้องบน และรัวกระสุนออกมาจนหมดแมกกาซีน มันเป็นสัญญาณว่า ขุมกำลังรบของเสือดำออกเดินทาง เสือดำนำตัวเสือมเหสวนไปด้วย ม้าของเสือมเหสวน เสือดำยึดไว้เป็นของตัวเอง ศึกคราวนี้นั้น เสือดำขจัดขวากหนามจนรู้สึกพอใจอย่างยิ่ง มันแสดงให้เห็นว่า เสือมเหสวนและเขานั้น ยังห่างไกลห่างชั้นกันพอสมควร ขนาดเสือมเหสวนคิดใช้วิธีสกปรกแต่ก็ไม่อาจจัดการกับเขาได้ง่ายๆแต่เสือดำจะทำยังไงต่อไป เมื่อมารหัวใจ และศัตรูการต่อสู้ มันอยู่ในกำมือของเขาแล้วตอนนี้ ติดตามรับชมตอนต่อไปครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ